มาดูกันนะครับ ว่าใครร้องกรีดการ์ดนะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ นี่ร้องกรีดการ์ดกรีดการ์ดครับนางก็อยากจะออกนะครับ บุญหลงก็อยากจะออกเหมือนกันนะครับวิ่งแตะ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 นะครับ เออนางลิงตรงนี้แหละ ไม่ต้องออกหรอกหมู ตาก็แดงแล้วนะครับ นางง่วงนะครับ อยากเล่นบ้างอยากนอนบ้างนะครับ โอ้ยนอนเท่านั้นแหละ ส่วนเด็กเด็กดื้อนะครับนวล ลิงนะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ นาเดียนะครับโอ้ย ดื้อจัดนะครับ ผมตั้งฉายาให้เป็นลิงแล้วนะครับ ลิงดื้อนะครับ พูดอะไรก็ไม่ฟังตีก็ไม่ร้อง มองหน้าเราเฉยนะครับ นางก็อยู่เฉยๆ ดู ดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครเอาอยู่นี่เก่งมากนะครับ ดูฝีมือของนางนะครับ จะเท่าพี่โนแล้วนะครับในการขุดนะครับ แต่ขนน้องนะครับสวยนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็อากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงจะจะครึ่งแล้วนะครับ เจ็ดโมงจะครึ่งแล้ว อากาศก็ยังเย็นนะครับ ตอนนี้ก็มีเด็กเรียกร้องนะครับ เรียกร้องความสนใจนะครับ ก็ผมขออนุญาตไปดูน้องๆก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ